ดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ วันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัด สามจุดสอง นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง หน้านะคะ ก็คือหน้า สี่สิบห้า แล้วก็หน้า สี่สิบหก หน้านี้นี่เองนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำทั้งสองหน้ากันเลยนะคะ โดยมาดูที่หน้า สี่สิบห้า กันก่อน หน้า สี่สิบห้า เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะคะ สาม ข้อ เขาให้หาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ ให้หาผลคูณแล้วก็ให้เราพิจารณาความสมเหตุสมผล วิธีการทำก็เริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะ เริ่มต้นง่ายๆเลย เราก็เราก็หาผลคูณก่อนนะคะ หาผลคูณก่อน ข้อที่หนึ่งเนี่ยควรให้ใครเป็นตัวตั้งคะ สองคูณหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าการคูณเนี่ยมันสลับที่กันคูณได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ในการคูณนะ เพราะฉะนั้นเราควรเอาตัวไหนขึ้นก่อนคะ เอาตัวเยอะขึ้นก่อนใช่ไหมคะ ตัวเยอะก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด คูณกับใครคะ คูณกับสองนั่นเอง ทีนี้วิธีการหาคำตอบเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราอย่าลืมขีดเส้นกั้นหนึ่งเส้นนะคะ เป็นการกั้นว่าเนี่ย อันต่อไปเนี่ยจะเป็นการหาผลคูณแล้วนะ แล้วก็ตรงคำตอบนะคะ เราก็จะขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ สองเส้นด้วยกันนะคะ โอเค อันนี้มันเป็นการคูณ เอ่อ ที่มีกันที่มีตัวคูณเป็นหนึ่งหลักเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะใช้บรรทัดเดียวก็คูณก็เสร็จนะคะ ถ้ามันหลายหลักเราก็จะเว้นไว้หลายบรรทัดนะคะ โอเค ทั้งสามข้อมีแค่คูณกับหนึ่งหลัก เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มคูณจากข้างหลังมาข้างหน้าใช่ไหมคะ การคูณจำได้นะ เอาเจ้าสองเนี่ยคูณกับแปดก่อน อ่ะ แปด สอง สิบหกค่ะ ทดหนึ่ง อ่ะ ถ้าเกินเก้าเมื่อไหร่เป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เกินเก้าไปเมื่อไหร่เราต้องทดนะคะคูณตัวแรกเสร็จแล้วต่อไปคูณสองคูณกับสาม สองคูณสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด โอเคไหมคะ ไม่มีตัวทดเราก็ไม่ต้องทด ต่อไปคูณสามเสร็จแล้วคูณตัวต่อมาคูณห้า สองคูณห้าเป็นสิบ เห็นไหมคะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งใส่หลักถัดไป โอเค ต่อไปสองคูณเก้า สอง เก้า สิบแปด สิบแปดบวกกับหนึ่งกลายเป็นสิบเก้า อย่าลืมบวกตัวทดนะลูก เราก็ต้องทดหนึ่งใส่หลักถัดไปใช่ไหมคะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง บวกกับตัวทดอีกหนึ่งกลายเป็นสาม คำตอบที่เราหาออกมาได้ก็คือ สามหมื่นเก ก้าพันเจ็ดสิบหก นะคะ ทีนี้เราจะยังไม่เขียนตอบเนาะ เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลด้านข้างก่อนเลยนะคะ พิจารณาความสมเหตุสมผลเนื่องจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยมีค่าประมาณเท่าไหร่คะ ค่าประมาณเป็นหลักหมื่นไปเลยนะคะ เออเอา เอาตัวที่เยอะที่สุดเลยนะคะ หลักที่เยอะที่สุด เราจะประมาณหลักหมื่นให้ดูที่หลัก ให้ดูที่หลักพันค่ะ หลักพันเป็นเก้านะคะ หลักพันเป็นเก้า เก้า ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นเวลาปัดปัดใคร ปัดหลักที่ต้องการนะคะ ปัดหนึ่ง หนึ่งโดนปัดขึ้นกลายเป็นสองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนึ่งก็กลายเป็นสอง หลังจากหลักที่เราต้องการ เราต้องการหลักหมื่นใช่ไหมคะ หลังหลักที่เราต้องการก็เติมศูนย์เลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด มีค่าประมาณเป็น สองหมื่น นะคะ หาค่าประมาณเสร็จปุ๊บทำยังไงคะ และ และทีนี้เรามาดู และ เอ่อ สองหมื่น เนี่ย คูณกับอะไรคะ ดูที่โจทย์ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม เนี่ย เราประมาณให้มันเป็น สองหมื่น และ สองหมื่น มันคูณกับอะไรอยู่ลูก คูณกับสอง อ่า สองหมื่น คูณกับสอง ไอ้เจ้าศูนย์นี่คูณสองนี่ได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เลย ส่วนสองคูณสองเป็นเท่าไหร่ลูก สอง สอง เป็นสี่ ใช่ไหมคะ แสดงว่า สองหมื่น คูณสอง มันคือ สี่หมื่น นะคะ คือ สี่หมื่น แสดงว่า แสดงว่าอะไรคะ สมเหตุสมผลไหมคะ คำตอบของเราออกมาได้ สามหมื่นเก้าพัน ใกล้เคียงกับ สี่หมื่น ไหมคะ ใกล้เคียง แสดงว่าคำตอบเป็นยังไง สมเหตุสมผล แสดงว่าคำตอบ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก เป็นยังไงคะ สมเหตุ สมผล เราต้องบอกด้วยว่ามันสมเหตุสมผล เพราะว่ามันใกล้เคียง สี่หมื่น ไงเนาะ โอเค เห็นไหมคะ เราประมาณคร่าวๆได้ ถ้าสมมติคุณครูเห็นตัวเลขแบบนี้เสร็จปุ๊บ สองคูณหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณครูถามว่ามีค่าประมาณเท่าไหร่ คูณออกมาแล้วได้ประมาณเท่าไหร่นักเรียนก็ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เนี่ยปัดไปเลย หมื่นเก้าพัน เนี่ยมีค่าประมาณ สองหมื่น นักเรียนก็ สองหมื่น คูณสอง สี่หมื่น ค่ะคุณครู คำตอบใกล้เคียง สี่หมื่น เห็นไหมคะ เนี่ยถึงเราจะไม่ได้คำตอบ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก เป๊ะๆ แต่เราเออสามารถคาดเดาได้ประมาณได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลาตอบเราต้องเอาคำตอบเจ้าตัวนี้นะ เนี่ยนะ อันนี้นะ อันนี้เราหาความสมเหตุสมผลเฉยๆ แต่เวลาตอบเราต้องตอบ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก นี่แน่ เรียบร้อยค่ะ ข้อที่สองกับข้อที่สามก็ทำเหมือนกันกับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็ให้เราตั้งคูณนี่แหละ ตั้งคูณเสร็จแล้วได้ผลลัพธ์ เราไปพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ บางทีเราหาผลคูณได้ออกมาเป็น เจ็ หมื่นแปดพันเก้าร้อย แต่พอไปพิจารณาความสมเหตุสมผลแล้วมันควรที่จะได้ เจ็ดแสน อย่างนี้แสดงว่าเราคูณผิดนะคะ เราก็ต้องย้อนกลับมาคูณใหม่นะ เป็นการเช็คคำตอบได้นะคะ การประมาณค่าพิจารณาความสมเหตุสมผลนะ โอเค ต่อไปมาดูหน้า สี่สิบหก นะคะ หน้า สี่สิบหก อ่ะ สมเหตุสมผลอีกแล้ว เดี๋ยวคุณครูทำให้ดู หนึ่ง ข้อนะคะ ข้อสี่กับข้อห้า เอาเป็นข้อที่ห้าแล้วกันเนาะ ข้อที่ห้า หนึ่งล้านตั้งเลยนะ อันนี้ไม่ต้องสลับที่ก็ได้นะคะ เอาตัวเยอะขึ้นก่อนลูก หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสอง อ่ะ ทำอย่างรวดเร็วคูณกับแปดนะคะ เราก็จะคูณทีละตัว แปด สอง สิบหก ทดหนึ่งใส่หลักถัดไป แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง คูณหลักถัดไป แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบแปด ใส่แปดทด สี่ใส่หลักถัดไป แปดคูณแปด แปด แปด หกสิบสี่ บวกกับสี่เป็นหกสิบแปด ทดหกใส่หลักถัดไป แปดคูณสอง แปด สอง สิบหก สิบหกบวกหก สิบหกบวกหกได้เท่าไหร่คะ สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ทดสอง ต่อมา แปดคูณเก้า เก้า แปด แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกสองเป็นเจ็ดสิบสี่ ทดเจ็ด โอ้โห มีตัวทดเกือบทุกตัวเลย สุดท้าย แปดคูณหนึ่งเป็นแปดบวกกับเจ็ดเป็นสิบห้า โอ้โห คำตอบของเราออกมาเป็นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้าน กี่ล้านคะ สิบห้าล้านนะคะ สิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก ทีนี้เราก็มาพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ พิจารณาความสมเหตุสมผล เนื่องจากเจ้าตัวนี้เราก็พิจารณาในหลัก เอ่อ หลักล้านกันเลยทีเดียว โดยดูที่หลักแสนนะคะ หลักแสนเป็นเก้า เป็นเก้า ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้น เวลาปัดปัดใคร ปัดหลักที่เราต้องการ ปัดหลักล้านนะคะ หนึ่งโดนปัดขึ้นกลายเป็น กลายเป็นสองค่ะ หลังจากเลขสองใส่ศูนย์หมดเลย เพราะเราประมาณเสร็จแล้วนะคะ ก็ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสอง มีค่าประมาณเป็น สองล้านนะคะ และ และทีนี้มาดู อ่า เราก็เอาค่าประมาณที่ได้ สองล้านนะคะ คูณกับใครคะ คูณกับแปดเนาะ โจทย์คูณแปด เราก็ต้องเอาค่าประมาณที่ได้มาคูณกับตัวของโจทย์ อ่ะ สองล้านคูณแปด อืม ตัวหลังเราก็คูณ เออ เราก็ได้ศูนย์เลยนะคะ ศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์นะ ใส่ไปเลย แปดคูณสองเป็นสิบหก โอเค สองล้านคูณแปดได้สิบหกล้าน ทีนี้นักเรียนมาดู สิบหกล้านใกล้เคียงไหมคะกับ สิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก ใกล้เคียงแสดงว่า แสดงว่าเราก็เอาคำตอบมาเลยนะคะ คำตอบของเราคือเท่าไหร่นะ สิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก อะไรนะคะ เอ่อ คุณครูเขียนว่าไง เป็นคำตอบเหรอ คำตอบด้วยเนาะ คำตอบด้วย เอาไหม คำตอบ คำตอบแล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปด้วยนะคะ สิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก สมเหตุ สมผล ทำไมถึงสมเหตุสมผล ก็มันใกล้เคียงกันกับค่าประมาณที่เราคูณออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาตอบ สิบห้าล้าน สี่แสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย เห็นไหมคะ สิบหก ง่ายนิดเดียวเอง อ่ะ ต่อไปมาดูที่ข้อที่สองนะคะ เติม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ในช่องว่างให้ได้ผลคูณตามกำหนดโดยแต่ละข้อ ใช้เลขโดดทั้งหกตัวแสดงว่าแต่ละข้อเนี่ย เติมได้ช่องละหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ตัวเลขให้มันหมดทุกตัวนะคะ <coughs> ขออภัย <laughs> มาดูข้อที่หนึ่งย่อย เขาบอกให้ผลคูณที่มากที่สุด ข้อที่สองย่อยผลคูณที่น้อยที่สุด เดี๋ยวคุณครูพาหาหนึ่งข้อ อีกหนึ่งข้อนักเรียนหาเอง มาดูที่ผลคูณที่มากที่สุดกันเลยดีกว่าค่ะ ผลคูณที่มากที่สุด อ่ะ ตัวสำคัญนักเรียนคิดว่า ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ตัวที่เยอะที่สุดคือใครคะ ตัวที่เยอะที่สุดก็คือหกใช่ไหมคะ หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นหกควรอยู่ตรงไหน หก ตัวที่มากที่สุดหรือตัวที่น้อยที่สุด คำตอบที่เราอยากได้อะ ถ้าอยากได้มากที่สุด ตัวที่เยอะที่สุดควรอยู่ที่ตัวคูณค่ะ อืม เพราะฉะนั้นคุณครูเติมตัวที่เยอะที่สุดใส่ตัวคูณ ตัวที่เหลือทำยังไงคะ ตัวที่เหลือ เหลืออะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครเยอะที่สุดใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เยอะที่สุดเราก็ควรที่จะเอาห้ามาไว้ในหลัก หลักที่เยอะที่สุด หลักเยอะที่สุดตรงนี้คือหลักอะไรลูก หลักหมื่น ห้าควรอยู่ในหลักหมื่น แล้วหลักพันควรเป็นอะไร อยากได้คำตอบมากสุด หลักพันก็ควรเป็นสี่ หลักถัดมาเป็นสาม เป็นสอง เป็นหนึ่ง เห็นไหมคะ เรียงเลย อ่ะ ทีนี้ลองหาผลคูณซิเยอะจริงไหม หก หนึ่ง เป็นหก ไล่คูณทีละตัว หก สอง สิบสอง ทดอะไรลูก ทดหนึ่งนะคะ ใส่หลักถัดไป หก สาม สิบแปด บวกหนึ่ง เป็นสิบเก้า อย่าลืมทดหนึ่ง หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง เป็นยี่สิบห้า ทดสองนะคะ หกคูณห้า หก ห้า สามสิบ สามสิบ บวกสอง กลายเป็นสามสิบสอง คำตอบของเราที่ได้ก็ออกมาเป็น สามแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก อันนี้เป็นผลคูณที่มากที่สุดนะคะ ให้นักเรียนหาผลคูณที่น้อยที่สุด ใช้หลักการคิดเดียวกันเนี่ยแหละ ผลคูณที่น้อยที่สุด ตัวเลขที่น้อยที่สุดควรจะอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แล้วก็หาตัวที่น้อยที่สุดถัดมาน่ะ ให้มันอยู่หลักที่เยอะที่สุด มันก็แค่กลับกันนะคะ ลูก มันก็แค่กลับกัน ง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดู โอเค หน้าที่ของนักเรียนวันนี้นะคะ นักเรียนไปทำเพิ่มข้อสอง ข้อสาม ในหน้า สี่สิบ ห้า นะคะ แล้วก็หน้า สี่สิบหก ข้อ สี่ แล้วก็ข้อ สอง ในข้อ สอง ย่อยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ